โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม อยู่ผม LasNoChes ผมในนี้เกม League of Legends นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาเล่น เอส เค Tem เอส เค Telecom ที วัน Renekton นะครับ ก็ลิ้นพันนิดนึงนะครับ เอส เค Telecom ที วัน หรือเรียกสั้นๆว่า เอส เค ที ที วัน Renekton นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมค่อนข้างจะถนัดประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับที่ผมเล่นตัวนี้นะฮะ ซึ่งบางคนอาจจะเห็นว่าผมเล่นดาเลียสซะส่วนใหญ่แต่จริงๆอ่ะผมว่าผมเล่นตัวเนี้ยเซียนกว่าเล่นดาเลียสอีกนะ ก็ตัวนี้มันเป็นตัวที่ผมว่ามันโหดกว่าดาเลียสอะถ้าคนเล่นเป็นนะโอเค มาลุยเลยครับ ก็เจอกับทีโมอีกแล้ว โอ้โหแม่งเจอเอาตรงนะ ผมเล่นตัวเนี้ยใน live stream ก็เหอะ เจอทีโมตลอด top อะแล้วแม่งมีมาตเตอรี่มาเป็นในนี่เลยเผาผลาญเลยอ้าวทีโมไปกลาง จัดไปเซตมาบนมาทีโมทำไมไปกลางอะไม่เป็นไรเยี่ยมเราเจอกับเซตครับสบายครับผม เห็นเรา teleport มาก็นึกว่าจะมาบนสงสัยทีโมไม่อยากเจอกับเรา คือเซตมันเจอเซตได้แหละ แต่ทีโมไม่อยากเจอกับเราไงโคไปเดอะไรเพื่อน แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากครับผม มันก็ไม่ไงบอกแล้วแรงไหมล่ะอืมเฮ้ย ญาติมา เข้ามาเลยหนู ไปไหนเพื่อน ไปไหนมานี่เออลุงนี้น่า up skill สามมาก่อนเนาะ skill พุ่งอ่ะ ไม่น่า up skill สองเลย up skill ผิดครับ ถ้า up skill สามน่าจะได้ kill แล้วเมื่อกี้ใจเย็น เดี๋ยวนี้รีมาอีกรอบ แต่เมื่อกี้นี้รีสาหัสแล้วล่ะ เซ็งครับ น่าจะ up skill สองสามมา ไม่ up หนึ่งเลย เจอเซตสบายครับ ไม่มีอะไร พอไหวอยู่แหละ มันแฟดไปแล้วด้วย เราเองก็แฟดเหมือนกัน up สองเป็นหลักนะฮะ ได้วะ เรียบร้อย
Has been slain.
ลบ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  ต้องเข้าถึงตัวมันให้ได้ครับ skill combo ผมนะครับผมจะ skill E พุ่งเข้าไปแล้วก็ skill W แล้วก็จะ skill Q แล้วก็จะตีสักสองทีแล้วก็พุ่งออกมานะครับ คือผมจะใช้ skill W ตอนที่มี fury แดงนะครับ มันจะแรงมากนะครับ อืม เซตมาสู้กันหน่อยได้ไหม มันไม่กล้าครับ เจ็บเจ็บอยู่เหมือนกันเนี่ย ไปแล้ว ไปอะไรล่ะ มันไม่ตามอ่ะ ตาย
You have been slain.
นั่นแหละครับ ออกนี่มาก่อนเลย Black Clover นะฮะ เซตไม่มี teleport ด้วย เรามีนะฮะ เซตเป็น Ignite นะครับ เมื่อกี้เราโดน Ignite แย่แย่ถ้ามี ulti ไม่น่าตาย เพราะว่าเวลากด ulti เลือดจะเพิ่มนะฮะ มาแล้วเซตมาแล้ว คือเมื่อกี้เลือดเราน้อยไปด้วยแหละ แต่มัน ignite ไปแล้วครับ ก็หายห่วง แฟดแฟดยังไม่มาหรอก เพราะเราเองก็แฟดพร้อมๆกับมันนะครับ ตายวะ
An enemy has been slain.
ไปละ เออโอเคไปบนครับขโมยบูนเรียบร้อย ไม่ทันอีก อืม โดนเราอีก ใจเย็นครับใจเย็น ซี เอส มันเท่าไหร่แปดโอ้สงสาร ซี เอส แปด เดี๋ยวเรานี่จะห้าสิบแล้ว เอาเลยไหม เนี่ยเดี๋ยวต่อไปน่าจะได้ป้อมแล้วล่ะ ได้ป้อมเลยแล้วกัน เดี๋ยวรีไม่มา
An enemy has been slain. Killing spree.
เยี่ยมโอเค
You have slain an enemy.
ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะได้ แต่เรายังไม่ได้ของเลยขอของก่อน โอเคก็ยังไม่ได้อยู่ดีอะ เท่าไหร่วะพันแปด กลับแล้วครับเดี๋ยวดิลิมา อ่านี่นี่อยู่นู่น เมื่อกี้มันไม่มีอีกไนนะครับ ไปเราลุย น่าจะมาแล้วมาอีกไนมันเนี่ย แข็งกินอะไรวะเนี่ย เสื้อไลออด เฟี้ยวดีครับ อืมโดน เกือบตาย เซตไม่ได้เกิดแน่หนึ่งตายสาม อัพสกิลสองเลยต่อไป อะไรเราตันทีนึง ขอสกิล โอ้โหมัน แปดกันเลยทีเดียวอ่ะต้องมีได้อีกรอบแล้วล่ะจังหวะนี้ ต้องได้อีกรอบแล้วล่ะ
Slain an enemy.
Yeah งานได้ตลอดนะผม จริงๆเราก็อยากแฟดนะ แต่กลัวแฟดติดก็เลยเก็บแฟดไว้นะฮะโอเค เอานี่ต่อ ป้อมเลย เอา first blood ป้อม ได้ยังวะ โอเค ยังไม่มีป้อมไหนแตกนะครับ ป้อมเราเนี่ยแหละ ป้อมแรก ป้อมบน
Enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
เซตหนีเราไปแล้วอะหนีไปทำไมมานี่ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีประเด็น เอาไงดี เอาเลยไหมแอดเมียนตินะครับ เวนวะ แรงยังเนี่ยเวน จะล้มเราได้ไหมโอ้กลับบ้านก่อนดีกว่าครับ รู้สึกว่าบนนี่จะดันมาแล้ว อยู่นี่แม่งไม่ได้ทำอะไรวะต่อไปนี่เลยเดดแมนเพจ
Rampage.
เดดเคแรมเพจเลยทีเดียว เราไปบนดีกว่าครับ เล่นมัน
Killing.
ก็ทีโม
Unstoppable.
เห็ด โอ้โห เห็ดกี่ลูกวะเนี่ย เดี๋ยวยี่สิบมันน่าจะกดย้อนบางทีมันเริ่มแตกกันเองแล้วแตกคอเองแล้วนะครับ เซตเราห้าศูนย์ อ่าที่เซตมันหนึ่งห้าเยี่ยม ทีโมมา มีตัวเดียวที่เป็น teleport โว้โว้แรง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  เฮ้ยตายโอ้โถเอ้ยไม่ตาบอดอีก เซ็งครับตาบอด ตันไม่โดน มังกรเถอะ นี่สกอร์ทีมที่เราตายนี่มีเราคนเดียวนะสองตัว เมื่อกี้ถ้าเปิด ulti ก็ไม่รู้ ulti น่าจะยังไม่มาใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับแต่น่าจะยังไม่มาแหละถ้ามาเรากดแล้วแหละเนาะ เซ็ง โดนตัดกำลังเพราะเหตุมันนี่แหละครับ อีกเลยแล้วกันเพิ่มฟูลี่ นั่นไงโม่ โม่เราได้อยู่ ไปไหนแล้ววะ
Dominating.
โอ้ผมว่าไม่ต้องยืนหายตัวเนี้ยนั่นไงว่าละ มันไปไหนวะ โอ้สแกนเราก็ไม่มี
An enemy has been slain.
พอละไม่สู้ละไอโม่เนี่ยไปดีกว่า เจอตัวอื่นดีกว่าครับ นี่ไงเจอกันมาอีกแล้ว ผมจะตาบอดแก เออน่ารำคาญนะทีโม่ ดีเลยดีเลย ไม่ถึง โอ้ มีตลอด ไม่รู้ว่าเดินฝ่าป้อมแล้วอ่ะ เฮ้ย ได้คิวจนได้ เฮ้ย อืม หลบได้ เอาอดเฉย มันดีครับตรงนี้เลยเน็ก วัด ทีโมอีกแล้วเหรอ แย่แย่ อันติก็ไม่มี เดี๋ยว teleport มาแล้วกัน เฮ้ย ตาย อืม ยังมี ยังมีทาริฮิวได้อยู่ ได้นี่แหละครับ ไปไหนต่อดีวเนี่ย มาเดินไปเรื่อย เจ๊แบมเพจนี้ทำให้วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยความเร็วเคลื่อนที่เพิ่ม สูงสุดตอนนี้ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับความเร็วเคลื่อนที่ Legendary กันเลยทีเดียว
Lavish brutality. Come back when you've collected all the bits of yourself.
โอ้ทาริกคิว เตรียมได้ป้อมได้ล่างเลยครับ
An enemy
โธ่ไม่ทัน
slain.
เอ้า
An ally has been slain. Your team
ฝั่งนู้นคงกดยอมแล้วล่ะครับผม โอ้ยก็โถเอ้ยติด
Ally has been slain.
เออได้เว้ย แต่ก็ไม่รอดละ
Shut down.
ชักดาวกันเลยทีเดียว มันดีครับเลเน็ก ตายไหมวะน่ะ ยึดเคโคตรโหด
Shut down.
นี่มือสังหารอันดับหนึ่งเลยนี่หว่า เจสซีเอสสามสิบตัว แม่งไม่ต่างอะไรกับซับเลยนะ ซับยี่แปดได้สามสิบโอเคลุยครับผม เฮ้ยตรงนั้นมีประเด็น เราต้องไปแจม ไหวไหม อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โหอดอีกเรา นี่เป็นไงเราแบบดิจิตอล
An enemy has been slain.
เล่นมัน โอ้ยโอเคชาลีเปิดตีก็หายห่วงแล้วครับ
Slain an enemy.
มังกรมังกรนี่ไม่เอาเลยเนี่ย เอาคิวอย่างเดียวจังหวะนี้ รอด้วยรอด้วย อันนั้นไม่รอดแล้ว
Been slain. Dominating.
โอ้ยเราอดอีก ไล่มัน เอากระโถยชีวิตพุ่งไม่ข้ามเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพุ่งเพราะเงี้ยนะไม่ไม่ค่อยข้าม
Shut down.
เย้ที่โมจะดาวอ่ะ หายไปไหนไปนู่นละ เจ๊จีจีผม โอเคนะครับวันนี้ก็มาเล่นเลเน็กไว้เท่านี้แล้วกันนะครับโคตรมันเลยนะครับแหมตอนแรกนึกว่าจะเจอทีโมแต่เจอเซตก็มันยิ่งกว่าเดิมครับโอเค เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ